สำนักงานเกษตรอำเภอดงเจริญ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดงเจริญ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day และบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดงเจริญ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังงิ้วใต้ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร โดยมีนายปัญญาใจแปง ปลัดอาวุโส อำเภอดงเจริญ เป็นประธาน และนางมะยมเนียมสุวรรณ เกษตรอำเภอดงเจริญ เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกรในชุมชน ให้ได้รับความรู้และคำปรึกษาด้านการเกษตร จึงมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้นำองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสินค้าหลัก ที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ รวมทั้งประยุกต์องค์ความรู้ต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยเกษตรกรที่มารับการถ่ายทอดความรู้จำนวน สองร้อย คน ได้แบ่งกลุ่มกลุ่มละ สี่สิบ คน โดยแต่ละกลุ่มจะเข้ารับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในแต่ละสถานี สลับหมุนเปลี่ยนไปจนครบทุกสถานี โดยมีสถานีถ่ายทอดความรู้จำนวน ห้า สถานี มีวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ทั้งนักวิชาการ ผู้ชำนาญการ และเกษตรกรผู้มีประสบการณ์ มีการจัดเตรียมสื่อ และวัสดุในการสาธิต ตลอดจนตัวอย่างจากของจริง สถานีที่หนึ่ง การปรับปรุงดิน ให้ความรู้เรื่อง การปลูกพืชตามความเหมาะสม การทำปุ๋ยหมักจากสารเร่งพอดอ การตรวจวิเคราะห์ดิน และการปรับปรุงดิน โดยนางสาวทัศพรเขื่อนเพชร นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ สถานีพัฒนาที่ดินพิจิตร สถานีที่สอง สารชีวภัณฑ์ ให้ความรู้เรื่อง การผลิตและใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทน การใช้สารเคมีได้แก่ เชื้อไตรโคเดอร์มา หรือราเขียว เชื้อราบิวเวอเรีย หรือราขาว และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยนางพรปวีชัยฮ้อย เกษตรกร เครือข่าย ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลวังงิ้วใต้ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร สถานีที่สาม เศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้เรื่อง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และการขยายพันธุ์พืช โดยนายประยูร พวงดำ เกษตรกรเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลวังงิ้วใต้ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร สถานีที่สี่ การปลูกกล้วย ให้ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์กล้วยด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและโรคแมลงศัตรูกล้วย และวิธีการป้องกันกำจัด โดยนายพินิจ พินิจผล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดพิษณุโลก สถานีที่ห้า การแปรรูปผลผลิตข้าว ให้ความรู้เรื่องการผลิตข้าวกล้องงอกพร้อมชง การผลิตผงขัดตัวจากข้าว และยังให้ความรู้เสริมเรื่อง การผลิตปุ๋ยหมักจากมูลไส้เดือนดิน โดยนางสาวประจวบนามวงลือ เกษตรกร เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองยาง ตำบลวังงิ้ว อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรอง โดยการนำเสนอองค์ความรู้ และให้บริการด้านการเกษตรอื่น ๆ จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดพิจิตร และยังมีกิจกรรมเสริม โดยมีสมาชิกกลุ่มเกษตรกรเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอดงเจริญ นำผลผลิตมาจำหน่ายด้วย ได้แก่ กิ่งพันธุ์ไม้ผล พืชผักสวนครัว สินค้าแปรรูปจากข้าว ดังนั้น การจัดงานในครั้งนี้ ทำให้สามารถกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ เกิดการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้จากหน่วยงานราชการ ปราชญ์ชาวบ้าน และศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ไปปรับใช้ในการผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกรได้อย่างเหมาะสม